สวัสดียามเช้า พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านครับ ผมดรประสิทธิ์บัวทองนะครับ อตอนนี้ก็มานั่งอยู่ที่บริษัทนะครับบริษัทท็อปอัพทัวริสต์ของเรานะครับ ที่ทูอาพารวยนั่นเองนะครับ วันนี้ผมโชคดีมากๆเลยนะครับก็ได้มานั่งกับผู้ยิ่งใหญ่นะครับเป็นเบอร์หนึ่งของบริษัทท็อปอัพทัวริสต์ของเรานะครับ ก็สวัสดีครับท่านโค้ชจัมโบ้
สวัสดีครับ ครับเช้าเช้าครับทานกาแฟกันครับ
เช้าเช้าทานกาแฟนะครับ
เช้าวันเสาร์นะครับวันนี้เป็นวันเบิกบานนะครับเรามานั่งอยู่ในที่มิลิแนคลับนะครับก็ท่านประธาน
เช้าวันเสาร์ วันเบิกบาน อ๋อไม่แน่ครับ
ท่านประธานท่านก็สร้างมิลิแนคลับให้กับพวกเราครับเอาไว้ทำมากินกัน
ครับ อืม
ไม่ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับเพราะว่ามูลค่าแค่ห้าร้อยล้านเองครับ
ครับ โอ้ไม่ใหญ่เนาะห้าร้อยกว่าล้าน
ครับวันนี้ก็ท่านดรท่านก็มาประจำอยู่ที่นี่นะครับท่านท่านรู้ครับนี่คือแหล่งแหล่งที่สามารถทำให้ทุกคนครับเปลี่ยนแปลงชีวิตได้
นะครับโอ้ไม่ใหญ่เนาะ อ่า ครับ ครับ
สามารถทำให้ทุกคนครับประสบความสำเร็จได้ในระยะเวลาสั้นๆเรียนเชิญทุกคนนะครับมาที่มิแนคลับนะครับซึ่งต้อนรับท่านทุกๆคนอยู่แล้วครับ
อืม ครับ ครับ ทุกคนเลย
ครับ
ท่านมาอยู่ที่นี่เนี่ย ตั้งแต่วันที่เข้ามาครั้งแรกเนี่ย จนมาถึงปัจจุบันนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
สามปีครับ
สามปีนะมาอยู่ที่นี่เนาะ นะครับแล้วสามปีที่ว่าเนี่ย ท่านได้อะไรจากตรงนี้บ้างอะที่มาอยู่นี่
อ๋อ เปลี่ยนแปลงชีวิตเลยนะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตผมมากๆเลย
เปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนแปลงเลยเมื่อก่อนนี้เปลี่ยนแปลงยังไงไม่เข้าใจ
ครับ อ๋อครับทำความเข้าทำความเข้าใจนะครับท่านดรประสิทธิ์ครับ
เปลี่ยนแปลงไง อืม ครับ
ครับก็สามปีที่ผ่านมานะครับก็ผมเองจากคนที่ติดลบ
ติดลบครับ
ปัจจุบันนี้ติดหลายสิบล้านแล้วครับ
อ๋อตอนนี้ติดล้านไปแล้ว
นะครับ ติดล้านไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็หลายสิบล้านด้วยนะครับจน
<laughs> หลายสิบล้านด้วย เออ
สามารถซื้อ
โอ้โห
ซื้อเบนซ์เงินสดนะท่านก็คิด
ซื้อเบนซ์เงินสด
เงินสดครับเงินสดๆเลยนะครับแล้วก็
สดสดเลยกี่คันเดี๋ยวกี่คัน
ใช่ครับ อ๋อปีละคันครับตอนนี้สามคันแล้ว
สามปีสามคัน ซื้อเบนซ์นะจากบอกว่าติดลบนะ
ครับ
ตอนนี้มาติดหลายล้านไปแล้ว โอ้โห สามปีซื้อเบนซ์สามคันด้วยเงินสด คิดดูนะครับเอแล้วแล้วที่นี่เขาทำอะไรครับเนี่ย ที่ที่ท่านมาอยู่แล้วสามปีเนี่ยมันติดไปยี่สิบสามล้านแล้วมั้งใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วแล้วเขาทำอะไรครับที่นี่
อ๋อทำเหมือนกับทุกคนครับทุกคนต้องใช้โทรศัพท์
ทำ อ๋อทำเหมือนทุกคนทุกคนต้องใช้โทรศัพท์
เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างกันคือการใช้โทรศัพท์ของผมนะครับมันคือการเพิ่มมูลค่ารายได้ให้กับตัวเราและครอบครัวเรานะครับด้วยรายได้วันละประมาณ
อ๋อ ครับ
สองหมื่น บาทต่อวันขั้นต่ำนะครับตอนนี้ผมรับมา
ใช่โอ้โห
เพราะฉะนั้นใช่ครับเพราะงั้นวันนี้หลายๆคนยังไม่เข้าใจเรื่องของการใช้มีการเอาเงินไปจ่าย
อ๋อ
จ่ายทุกวันจ่ายทุกเดือน
ครับ
จ่ายแล้วยังไม่รู้จะจ่ายถึงเมื่อไหร่นะครับจนตัวเองตายไปนะครับนั่นคือการหยุดใช้โทรศัพท์แค่วันนี้เรารู้ศาสตร์ของมันครับในการใช้โทรศัพท์แล้วมีรายได้เข้าต้องมาหาคำตอบที่
ครับ ครับ ครับ
Top Up Tourist เท่านั้นครับ
โอ้โหใช้โทรศัพท์เลยนะแล้วมีรายได้วันละสองหมื่นเลยนะ โอ้โหมันน่าสนใจมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมนี่ตื่นเต้นมากๆเลยเนี่ยผมอยู่ไม่ได้จากที่ผมอยู่สุราษฎร์เนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วครับผมก็ต้องมานอนอยู่ข้างๆบริษัทนะครับ อ่าตื่นเช้ามาผมก็ต้องมาเจอกับท่านผู้นำของเราเนาะท่านคุณวัศวัฒน์เมธาพิทยาพรนะครับหรือว่าโค้ชจัมโบ้นั่นเองนี่คือเรื่องจริงตัวเป็นๆเสียงเป็นๆ จาก เริ่มต้นเนี่ยด้วยการติดลบแล้วมาอยู่ที่นี่สามปีซื้อเบนซ์ปีละหนึ่งคันด้วยเงินสดโอ้โหสามปีสามคัน ตอนนี้ติด จากติดลบมาเป็นติดยี่สิบล้านไปแล้วครับยี่สิบสามล้านแล้วท่านจริงไหมครับยี่สิบสามล้านน่ะ
ก็ยังรับอยู่อย่างนี้ตลอดไปนะครับรับทุกคืนนะรับทุกคืนครับ
รับ โอ้โห รับทุกคืน
นะครับรับทุกคืนครับรับทุกรับทุกวันนะฮะเพราะเพราะงั้นวันนี้
รับทุกคืนทุกวัน
รายรับของเราที่นี่นะครับเขาสร้าง passive ให้เราจริงๆ
ครับ โอ้โห
นะครับเขาเรียกว่า income ที่มันเกิดขึ้นกับมนุษย์เราเนี่ยคุณต้องหามันให้เจอนะครับ
ครับ ครับ
อย่าใช้ชีวิตสิ้นเปลืองหลายๆคนฟังคลิปนี้แล้วอาจจะมีคำถามนะครับมาถามได้นะครับทุกๆสิ่งทุกอย่างเรามีคำตอบให้เพราะงั้น
อ่า ครับ โอ้โห
มนุษย์เราทำเรื่องยากๆกันมาเยอะแล้วนะครับผมเองเป็นนักธุรกิจนะครับวันนี้เราแค่ปรับเปลี่ยนมุมมองนะครับแล้วก็หาเครื่องมือที่มันใช่ก็สามารถมาเติมเต็มกับชีวิตนะครับที่อิสระไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน
อืม
การธนาคารการเงินนะครับหรือเรื่องของไลฟ์สไตล์หรือการท่องเที่ยวเรามีหมดทุกอย่างแล้วณเวลานี้นะครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆท่านใดเห็นคลิปนี้นะครับให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ ทักไลน์คนที่ส่งลิงก์นี้ไปให้ท่านนะครับแล้วก็คุยกันที่บอกว่าใช้โทรศัพท์และได้เงินนะครับ ใช้อย่างไงได้เงินนะครับวันละสองล้านสองหมื่นสองหมื่นทุกวันอย่างเงี้ยทักไลน์คนที่ส่งลิงก์นี้ไปให้ท่านแล้วก็คุยกันนะครับสวัสดีครับ